การอ่านทำนองเสนาะประเภทวสันตดิลกฉันท์ 14 รักจริงมิจริงหรือไฉน อรทัยบ่แจ้งการ รักจริงบ่จริงก็สุดละฉัน ชยาโปรดสถานใด พี่รักและหวังวัตถุจะรัก และบทอดบ่ทิ้งไป พระรักสมัคร ณ พทัย หรือจะทอดจะทิ้งเสีย ความรักละเหียดละหดละหด พอมิอาจจะคลอเคลีย ความรักรันทดอุระเหีย หรือจะหายเพราะเคลียคลอ โอ้โอกระไรนะ มัทนา บ่มีตอบพจีพอ โอ้โอกระไรมาระงอ มัทนามิพอดี เสียแรงสุเทพนะปฏิพัทธ์ มัทนาบ่เปรมปรี แม้ข้าบ่เปรมปรี ปริยฉัตรนี้ พี่จะโปรดก็เสียแรง โอ้รูปวิไลยะ สุภฤกษ์ บ่มิควรจะใจแข็ง โอ้รูปวิไลยะ มะละแรง และก็จำจะแข็งใจ